สวัสดีนะครับเครือข่ายเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้นะฮะมาบำรุงต้นขนุนนะครับ ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ก็วิธีการบำรุงก็ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ทุนนะมากมายนะครับ เอาขี้เถ้าเนี่ยนะครับ ที่เราหุงต้มเนี่ยนะครับ เอาเก็บขี้เถ้าเนี่ยไว้นะครับ และเราก็นำที่ขี้เถ้าเนี่ย มา โรยต้นนะบริเวณรอบๆต้นขนุนเรานะครับ เป็นโพแทสเซียมสูงมากนะครับ จะทำให้ขนุนนั้น งามนะครับ ออกลูกดก นะฮะมากๆนะครับ เพื่อนๆนะฮะพี่น้องท่านใดเนี่ย ลองไป ทำดูนะครับถ้าท่านมีนะครับขี้เถ้าเนี่ยนะครับ ท่านก็เอามาทำได้เลยนะ มาโรยต้นขนุนนะบริเวณกกนะครับได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวโค้ชท็อปนะฮะจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พี่น้องนะฮะ นะครับ นี่นะครับโค้ชท็อปได้ นำมาวางไว้บริเวณกกขนุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกลี่ย นะฮะ ให้ ทั่วๆนะครับทั่วๆเลย นะครับนะก็จะเห็นว่า ต้นขนุนที่โค้ชท็อปปลูกไว้เนี่ยนะฮะจะสังเกตว่าดกนะมากเลยนะฮะ นะครับ เป็นพันธุ์จำปาดะนะครับ อันนี้พวกนี้ประมาณ3ลูกนะฮะก็ลูกนี่ก็ใหญ่กับฝ่ามือกับโค้ชท็อปเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่แก่นะครับ เป็นขนุนอ่อนนะครับ ก็เริ่ม ก็ออกอีกนะฮะออกอีกแล้วนะฮะ ก็พวกหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็พอมันโตสักประมาณนี้แหละนะฮะ ก็สามารถที่จะถ้ามันดกมากนะ สามารถที่จะ ตัดออกมานะครับ ตัดออกมานะตัดออกมาได้แต่งนะฮะ เพื่อให้ลูกมันสมบูรณ์มาที่สุดเลยนะครับ ก็ หรือว่าพอ ลูกประมาณนี้ก็สามารถที่จะตัดไปทำ ขนุน อ่อนนะครับ เพื่อจิ้มน้ำพริกได้นะครับ ถ้าเอาไว้ใหญ่ก็เอาไว้กินสุกเนาะนะฮะก็เอาไว้ประมาณนะ2ลูก3ลูกนะครับ ก็ดูนะดูปริมาณ ลูกว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ย ขั้วนี้2ลูก นะครับ พวกนี้ก็2ลูกนั้นนะ3ลูกเหมือนกันนี่ใหญ่ นะครับ นี่ก็ลูกเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆนะฮะพี่น้องนะครับ ก็นำ เคล็ดลับอันนี้ไป บำรุงต้นขนุนที่บ้านพี่น้องเองนะครับ เพื่อจะได้ขนุนที่ดกแล้วก็สมบูรณ์นะฮะ เต็มต้นเลยฮะพี่น้อง นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวลูกมันไม่สมบูรณ์มันก็จะร่วงไปนะครับไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพอมันโตก็ค่อยคัดออกนะครับอันไหนที่มันเยอะมากก็คัดออกนะครับเอาไว้สักลูก2ลูกนะ3ลูกนะครับ นะฮะจะเห็นว่า ดกยันยอดเลยฮะ นะครับ ติดยันยอดเลยนะครับลูกต้นเดียวเนี่ยนะครับกินทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> นะครับ เยอะมากนะครับ นะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะ ก็เอาขี้เถ้านะฮะมานะ กองบริเวณต้นขนุนเรานะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ นะฮะ ให้มันชุ่มชื้นนะครับ นะปุ๋ยธรรมชาตินี่เองไม่ต้องไปซื้อนะฮะไม่ต้องไปซื้อ ที่ไหนนะครับ ก็ปุ๋ยในครัวเรือนนี่เองนี่ครับนะ นะ นะ ดกยัน ทั้งกกทั้งยอดเลยฮะดกไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้ก็ ถางหญ้าออกนะแล้วก็เอา ขี้เถ้ามาโรยบริเวณ นี้นะครับมีเศษหญ้ามีเศษพืชก็เอาไว้ได้นะครับ ก็เอาไว้ได้นะเพื่อเป็นปุ๋ยนะฮะ หมักอย่างดีเลยนะฮะ ก็โคนเนี่ยเอาไว้ตลอดเลยนะครับมีขี้เถ้าก็เอามาไว้มีขี้เถ้าก็เอาไว้นะครับอาทิตย์นึงก็ขี้เถ้าเยอะเลยฮะเพราะว่าที่บ้านทำกับข้าวเนี่ยใช้ถ่านนะครับใช้ถ่าน นะครับ แก๊สก็ ใช้บางครั้งนะฮะที่เร่งด่วน ครับไม่จำเป็นก็ไม่ใช้ นะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับพี่น้องนะฮะชาว เครือข่ายเกษตรพอเพียงนะครับ ก็ง่ายๆวิธีนี้ง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะ เอาไปทำนะที่บ้านที่สวนนะฮะท่านได้เลยนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตที่มากนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับ เพียงแต่ว่าเราขยันนิดนึงนะขยันเอา ขี้เถ้ามาโรยบริเวณกกขนุนนะกกต้นไม้ต่างๆนะพืชผลต่างๆเนี่ย โรยได้หมดเลยนะครับเป็นโพแทสเซียมที่สูงมากนะครับทำให้ ขนุนจะหวานนะรวงใหญ่รวง หนา นะครับ แล้วก็แข็งแอร์ต้นไม้ก็แข็งแรงนะครับเป็น แล้วก็มีภูมิต้านทานโรคได้ดีนะครับ วันนี้นะฮะโค้ชท็อปก็ขอแบ่งปันนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะฮะมีความรู้ใหม่ๆก็จะมาเผยแพร่ใน เครือข่ายนะเกษตรพอเพียงเอง วันนี้ก็ขอจบนะฮะคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับโค้ชท็อปนะครับ บ๊ายบาย